เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า ผมก็เคยสงสัยเหมือนกัน ตอนเด็กๆ เคยถามแม่ว่า แม่แม่ทำไมท้องฟ้าไม่เป็นสีชมพู แม่ก็ตอบว่า รอดูตอนพระอาทิตย์ตกดินสิลูก เดี๋ยวก็เห็นสีชมพู แต่ก็ยังไม่หายสงสัยอยู่ดี เอาล่ะ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนเข้าใจง่าย ๆ เลยครับ แสงอาทิตย์ที่เราเห็นกันเป็นสีขาว จริง ๆ แล้วมันประกอบไปด้วยสีต่างๆ มากมาย เหมือนสายรุ้งเลยครับ ทีนี้เจ้าแสงสีขาวเนี่ย พอมันเดินทางมาถึงโลกของเรา มันก็ต้องเจอกับโมเลกุลของอากาศ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการกระเจิงของแสงก็เกิดขึ้น แสงสีฟ้าและสีม่วงมีการกระเจิงได้ดีกว่าสีอื่น เพราะคลื่นแสงสั้นกว่า พอแสงสีฟ้ากระเจิงไปทั่วชั้นบรรยากาศ เราก็เลยมองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้านั่นเอง แล้วทำไมไม่เป็นสีม่วงล่ะ ก็เพราะว่าแสงสีฟ้ามีปริมาณมากกว่าแสงสีม่วงในแสงอาทิตย์ไงครับ แถมดวงตาของเราก็ไวต่อแสงสีฟ้ามากกว่าด้วย สรุปง่ายๆก็คือ ท้องฟ้าสีฟ้า เพราะแสงสีฟ้ามีการกระเจิงในชั้นบรรยากาศได้ดีที่สุดนั่นเอง เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะครับ